เวลาอยู่ในรถก็จะร้องแล้วก็จะไม่อยู่นิ่ง อืม
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเคสของน้องเจไดนะคะ เป็นพันธุ์ชิวาวาอายุ สามปี
ร้องแบบนี้ตลอดทางเลยค่ะ
น้องมีปัญหาไม่นิ่งนะคะ งอแงตลอดทางที่ขึ้นรถนะคะ ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนก็ตามนะคะ อันนี้อาจจะเกิดจากนิสัยส่วนตัว
หยุด
หรือว่าการเอาแต่ใจก็เป็นไปได้นะคะ หรือเกิดจากความไม่พร้อมเวลาเดินทางนะคะ รู้สึกกังวลนะคะ ต้องการจะปกป้องคนในรถและตัวเองตลอดเวลานะคะ
เจ๊ได้หวีขนดีๆเธอร้องทำไมเนี่ยฮะ
แล้วอีกหนึ่งปัญหานะคะ ก็คือการหวีขนนะคะเขาไม่ชอบการหวีขนนะ
ไม่ได้หรอทำชันเลย
เวลาหวีขนเขาก็จะดุแล้วก็ขู่แล้วก็หันมากัดคนหวีด้วยนะคะ หมาของเพื่อนๆคนไหนเป็นแบบนี้นะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะฝึกยังไงนะคะ แล้วเราก็มาถึงบ้านน้องเจไดแล้วนะคะ ก็มีเสียงต้อนรับอย่างดังมากเลยนะคะ แถมดุขู่ด้วยนะคะ เวลาจะใส่สายจูงนะคะ ส่วนพี่เขานะคะ น้องใจนะคะ เป็นพันธุ์ชิสุเรียบร้อยมากๆนะคะ มาคอยให้กำลังใจน้องตลอดเลยนะคะ อ่า ทีนี้พอเราใส่สายจูงน้องเขาได้แล้วนะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆปลอบ ค่อยๆลูบเขานะคะ แล้วก็พยายามเป็นมิตรนะคะ แล้วก็สื่อสารกับเขาด้วยจิตใจนะคะ ว่าเราไม่ได้มาทำร้ายเขานะคะ เรามาปรับทัศนคติของเขาให้ดีขึ้นนะคะ เอ่อ อยากให้เพื่อนๆสังเกตสีหน้านะคะของเจไดนะคะ เอ่อ ช่วงแรกเขาจะหน้าเครียดเหมือนแบบหน้านิ่วคิ้วขมวดมากๆเลยนะคะ แต่เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องเจไดเนี่ยโง่เฮงมันเปลี่ยนไปนะคะ คือดูซอฟต์ลง ดูน่ารักขึ้น แล้วก็ดูเด็กขึ้นด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย
ที่เขาแลบลิ้นตลอดเวลาเนี่ยไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมนะคะ แต่เกี่ยวกับว่า เอ่อ ปากด้านล่างเขาสั้นนะคะ มันก็เลยแลบลิ้นตลอดเวลานะคะ
ฝึกก็จะมีเดินนั่งหมอบนอน
เวลาที่เราฝึกอยู่เราพยายามนวดนะคะ ให้เขาผ่อนคลายนะคะ
ได้หมอบ
น้ำหนักนิ้วในการนวดเนี่ย มันต้องลงน้ำหนักนิดนึงนะ
ได้หมอบ
แต่ว่าไม่ใช่แบบลงน้ำหนักเยอะเกินไปนะคะ
ได้หมอบ
ลงแบบอบอุ่นนะคะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายไง คือลงให้เขารู้สึกว่า เออ เราเนี่ยมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้เขานะคะ เวลาที่จะเอาเขาหมอบลงเนี่ย ค่อยๆนะคะ ช้าๆนะคะ ดึงมือเขาสองข้างลงนะคะ ถ้าเราเห็นว่า เออ ตรงจมูกเขาเนี่ยเหมือนขยับนะคะ ขยับไม่พอใจเนี่ย เราต้องหยุดทันทีเลยนะคะแล้วก็ปล่อยเพื่อให้เขาผ่อนคลายก่อนนะคะ
แล้วก็นวดนวดเขาหน่อย เครียด เพราะมันเครียดไง เวลานวดนวดก็แบบนวดนวดเขาเงี้ยวน
เอ่อเท่าที่ทราบประวัติจากเจ้าของนะคะ ก็คือเจไดเนี่ยเป็นหมาขี้เครียดมากๆนะคะ ไม่เคยนอนกลางวันเลยนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วน้องหมาเนี่ยต้องนอนวันละสิบห้าชั่วโมงอย่างที่เอ่อเราบอกเพื่อนๆไปหลายคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าเจไดเนี่ยไม่นอนกลางวันเลยนะคะ ก็เลยเป็นความเครียดสะสมนะคะ ที่แบบมีอะไรนิดนึงก็จะหงุดหงิด มีอะไรนิดนึงก็จะหงุดหงิด เหมือนคนงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตะนิดแตะหน่อยจับตัวอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆที่มาดูนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อน้องหมาของเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะ แล้วจะไปฝึกตามนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโดนกัดเนี่ย พี่ก็จะไม่สบายใจนะคะ เพราะว่าการฝึกสุนัขเนี่ย
คือพอเราฝึกตรงนี้ได้รถมันก็จะง่ายขึ้น
เราต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ดูอารมณ์
ก็หมา
ดูภาษากายนะคะ จังหวะนะคะแล้วก็
ถ้าเดินข้างนอกข้อดีก็คือให้มันได้ยินเสียง
ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือจิตของเรานะคะ ต้องสอดคล้องกันนะคะ
จริงๆเราก็มีทั้งฝึกข้างนอกฝึกข้างใน
คราวนี้เราจะพาน้องเจไดเนี่ยออกมาเดินข้างนอกนะคะ
เขาพยายาม
เพื่อให้เขารู้สึกว่าเออผ่อนคลายนะคะ
คือจริง
แล้วก็เคยชินกับสิ่งแวดล้อมที่มีเสียงดังนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาก็
เบาๆสายเนี้ยไม่เจ็บนะ
อยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้แหละ แต่ว่าเขาไม่ชินสักทีนะ
เบาๆเออช้าช้า ช้าช้าๆอีกนิดนึงเอาใหม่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 
พอฝึกข้างนอกสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้องเจไดเขาก็เหนื่อยแล้วก็ร้อนนะคะ เราก็เลยให้เขาเข้ามาพักในบ้านก่อนนะคะ ทีนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ก่อนเข้าบ้านนะคะ ในเมื่อน้องเขาห่วงอาณาเขตแบบที่เห่าตอนแรกๆจำได้ไหมคะ เห่าเอาเป็นเอาตายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามจะยึดพื้นที่นะคะ
อ่าเออ
บอกว่าบ้านนี้เป็นของฉันเธอเข้ามาทำไม
ค่อยๆเอาใหม่
เห่ายาวๆแบบนี้ก็คือความหมายนั้นเพราะฉะนั้น
หมอบหมอบหมอบ เดินใหม่เดินนั่งหมอบเดินนั่งหมอบ
เราต้องฝึกที่ประตูด้วยนะคะ ให้เขาคอยแล้วก็
อ่ะเดินไปเลยค่ะลุก
สื่อสารกับเขาใหม่นะคะ ว่าบ้านนี้เนี่ยเราเป็นคนซื้อเราเป็นเจ้าของบ้านนะคะ เขาจะเข้าได้ต่อเมื่อเราเรียกชื่อแล้วก็อนุญาตเท่านั้นนะคะ
ไหม เออ นั่งดึงขึ้นก่อนลองดึงขึ้นเองก่อนแล้วผ่อนซ้ายค่ะผ่อนซ้ายผ่อนซ้ายเออ อ่ะหมอบหมอบจับสายสั้น เออ ถ้าไม่ปล่อยสายมันหันมากัดนี่ อันนี้มันอันนี้ผิดกับดึงลงอ่ะเออ นิดนึง คอยบอกคอยค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็จะให้เจ้าของนะคะ ทุกคนในบ้านนะคะ
ถ้ามันรู้สึกว่าเราแบบไม่มั่นใจ
ที่คอยตามใจน้องเจไดนะคะ แล้วก็ไม่รู้วิธีการสื่อสารกับเจไดเนี่ย
ใช่เขา เออ
มาฝึกให้ครบทุกคนก่อนนะคะ
ใช่
ก่อนที่เราจะไปฝึกเรื่องขึ้นรถ
ใช่ต้องไม่ให้ต้องไม่ให้ท้ายค่ะ
หรือว่าหวีขนอะไรแบบนี้นะคะ
อ่ะกดก้นลงกดก้นลงเอออย่าไปยอมค่ะอย่าไปยอมเออ
อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ก็คือเจไดเนี่ยเป็นหมาตะกละมากเลยนะคะ
ใช่แต่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกเรื่องการให้ขนมให้ข้าวนะคะ ไม่ให้เขามาแย่งจากเรานะคะ เพราะว่าการที่เขามาดึงจากเราเนี่ยถือว่าเขาไม่มารยาทนะคะ เขามาดึงจากเราโดยที่เรายังไม่อนุญาตให้เขากินเนี่ย มันก็เหมือนเด็กนะ งอแงจะเอาจะเอาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปตามใจเขานะคะ เขาก็จะเคยตัว แล้วก็งอแง เหมือนกับที่เขางอแงบนรถแบบนั้นน่ะ มันคือนิสัยหรือว่า
ทีเดียวไม่นั่น
อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปหมดนะคะ
มันสกัดแบบ
ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องนั้นก็จะมาแก้เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะคะ
ก็ใหญ่ ไม่
เราต้องแก้ทุกเรื่องนะคะ
ตัวเฮมีสมาธิคือมัน
การเลี้ยงดู
เฮคอยนานคืออิน
ท่าทาง ความเข้าใจนะคะ
ใช่ถ้า
ถ้าเกิดว่าเราปรับได้ เราเข้าใจวิธีการเลี้ยงดูนะคะ ทั้งหมด องค์รวมทั้งหมดนะคะ นิสัยที่แย่ๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนะคะ
เจได้มา
อ่า แล้วก็ถึงเวลาที่จะไปฝึกเรื่องการขึ้นรถนะคะ
มา โอเค
ตอนนี้เราก็เอาน้องเจไดเนี่ยนั่งข้างๆเรานะคะ
ปกติมันนั่งกับที่ใช่ไหมฮะหรือว่า
ค่ะ หน้าไปข้ามไปข้ามมาน่ะ ปกติเขาไม่นั่งแบบนี้หรอก นะ
อืม
ถึงมีคนนั่งเยอะๆอย่างนี้มันก็ข้ามใช่ป่ะ
ค่ะ แล้วนั่งแค่สองคนยายนั่งฝั่งโน้นหนูนั่งทางนี้ อ๋อ
เวลาน้องหมามีอาการไม่นิ่งในรถนะ
ก็จะข้ามไปอย่างนั้น
เห็นเห็นนานนิ่งๆใช่ไหม
คะอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะ ไม่ว่าจะเป็นความไม่พร้อมนะคะ
นั่ง
ระแวงนะคะ กลัวนะคะ หรือว่ากลางงี่เง่านะคะ
คอย คอย
วันนี้ไม่ลองเลย
อ้าวไม่ร้องเลยอ่ะ ไม่ร้องเลย
ตามปกติขึ้นปุ๊บร้องปั๊บ
สมมติเขาจะลุกสมมติเขาจะลุกนะ
ถ้าเราไม่ให้รู้
ค่ะ
พี่ไม่ให้พี่ไม่ลุก
เรามา
ก็ให้มันนั่งใหม่คอย
ดูก่อนก็ได้ ให้นิ่งๆไว้ป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพอมันกำลังจะเริ่มลุกเดี๋ยวมันจะไปงอแง
อ๋
อ๋อ
อ ไม่ให้ลุกใช่ไหมคะ
ไม่ลุกให้มันนั่งคอยก่อนสมมตินานๆทีมันลุกขึ้นมาดูวิวไม่เป็นไร
ใช่
ค่ะ
ถ้ามันไม่
ดูวิวได้
ค่ะ
ถ้าไม่เงาไง
แต่ถ้าดูวิวแล้วก็เอ๊ะ ไม่เอา
ไม่ให้ดู
อืม
เออก็ให้มันลงมานั่งก่อน
อ๋อให้ลงมานั่ง
คอย พูดน้อยๆไม่ต้องพูดเยอะ
ค่ะ
เก่งโอเคอย่างเงี้ยจับได้สมมติเขาแบบหน้าไม่งี่เง่านะ เราก็นวดเกาเขาระหว่างทาง
อืม อืม
เกาได้จับได้
ทำไมเรียบร้อยเงี้ย
เก่งโอเค
ทำไมเรียบร้อยเงี้ย
เก่ง
เปล่า
สมมติเขาเริ่มเริ่มลุกงี้
ค่ะ
อ่ะเราก็ ไม่เอานั่งดีๆ
อ๋อ
นั่งดีๆคอยนั่งดีๆเก่ง
ไอ้ที่เจได้มัน
แรกแรกแรกๆเรามีสายก่อนเพราะเรายังไม่เก่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราจะใส่เป็นปลอกคอผ้าก็ได้ไม่ต้องใช้สายนี้ก็ได้นะใช้ปลอกคอผ้าก็ได้แล้วเราก็ดึงปลอกคอผ้า
ค่ะ
คอยนั่งดีๆลูกคอยดูเขาดีๆพอเขานั่งแล้วเราก็ชมเขาเก่ง
ค่ะ
นี่ อย่าให้เขาแบบลุกแล้วก็เยอะอ่ะ
โดดปีอันนี้มัน
พอเขาลุกแล้วเยอะปีเขาจะไปทางนู้นทีทางนี้ทีแล้ว
ใช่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 ตามปกติไป
เก่งลูกเก
ลูกมั่ว่ไปหมดอ่ะ
งดีลูกดีเก่
อ๋
ง
อ
เก่ง เก่ แล้วก็
ไม่มีอะไรเลยแค่ร้องไห้
แล้วก็ก่อนก่อนที่จะมาก่อนที่จะมานั่งรถใช่ไหม
เงียบเลย ค่ะ
เราก็พา
เออ
เอาเราก็แบบเกานวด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 ให้มันหลับให้
งงเลยอ่ะ
นวดก็ดีเพราะว่ามันไม่ค่อยนอนไงเราก็ให้มันนอน
ฮะค่ะ ใช่จะได้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวอาจจะให้พี่เขาพี่แวะตรงปั๊มเพื่อให้น้องเขามานั่งใกล้ๆแทนเราเราเราไปนั่งฝั่งนู้น
อ่าได้ ได้ได้ได้
เขาจะได้ทำเออ
ชอบข้ามไปข้ามมา
ใช่เราเราต้องไม่ให้เขาข้ามไปข้ามมา
นี่เรียบร้อยมาก
ตอนนี้เรียบร้อยมากเลย
งงเลย
โอ้ลงได้ลองลง
แต่ง่วงแค่ไหนเขาจะเหวไหวมาก
เก่งลูก
ไม่ให้ไปไม่
อ่ะตอนนี้จะให้เจไดสลับไปนั่งกับเจ้าของนะคะดูปฏิกิริยา
งอแงเราก็บอกไม่ เราก็ได้ให้เขานั่ง
เวลาเลาะแง่แง่
นะคะ ว่าเจ้าของฝึกได้ไหม
ใช่ถ้างอแงเราก็ดึง
ใช่
ดื้อหน่อย
มาเดี๋ยวพี่ลองเป็นคนทำนะ
อ่ารอให้
ให้ให้ใจเวลาที่ฝึกอยู่เวลานั่งรถอะแล้วพี่ก็เออเออแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่
อ๋อเวลาโวยวายพี่พูดน้อยๆไม่ไม่ดีพูดเอาไม่ก็ได้
พี่อยู่พี่ลองมาวนอีกรอบ
ใช่ใช่
แบบไม่มีครูนั่งอะแต่พี่ต้องทำแบบที่เราบอกพอเราลงจากรถปุ๊บ
ใช่เวลาปีนเวลาปีนนี่
สั่ง แต่แล้วพอมันผ่อนคลายนี่ผ่อนคลายใช่ไหมเราฝึก ฝึกให้เหนื่อย
อืม
คนยัง
พาวนรถ
อืม
เราไม่ต้องไปกรุงเทพจริงๆเราวนรถขับรถไปซื้อของใกล้ๆอะไรก็ได้ช่วงหลังจากที่เขาเหนื่อย
อืม อืม
ไม่
ไม่
เราฝึกในจังหวัดเราก่อน
โอเค
พอถึงเสาร์อาทิตย์ปุ๊บมันยาวขึ้นไง
อืม
เออเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออเราฝึกฝึกมาแล้วนะช่วงวันธรรมดาเราฝึกมาทุกวันทุกวัน
ระยะสั้นก่อน
อืม มา
แล้วตอนนี้น้องเจไดก็นั่งรถแบบผ่อนคลายจนหลับไปเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขาสามารถหลับในรถได้นะคะ แสดงว่าเขารู้สึกผ่อนคลายจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้กังวล ต้องกระวนกระวายตลอดทาง หรือว่างอแงนะคะ ต้องคอยปกป้องคนนั้นคนนี้ ฉันไม่พร้อมจะขึ้นรถ หรือว่าขึ้นรถนั่งไกลเกินไปอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะฝึกในระยะทางใกล้ๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลาไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
In something untold.